สวัสดีจ้าพี่น้อง FC ช่องชนัฐปภาฟาร์มทุกคนเนาะจ้ะ มื้อนี้เฮากะถือโอกาสดีจ้ะพี่น้อง มาแนะนำสมาชิกใหม่ <laughs> กะขอโทษหลายๆ พี่น้องบ่ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ากะเพิ่งนำเข้ามา กะขอบคุณที่ทักทายกันเข้ามาเนาะจ้ะ ว่าถ่ายสมาชิกใหม่ให้เบิ่งแหน่ มื้อนี้ก็ถือโอกาสดีจ้ะพี่น้อง ตอนแรกกะว่าจะซุ่มไว้จ้ะพี่น้อง ซุ่มไว้ลงสนาม กะว่าจะไปเปิดโตสนามทีเดียว แต่ว่าพี่น้องหลายคนก็ถามเข้ามาว่า คือบ่ถ่ายสมาชิกใหม่ให้เบิ่งแหน่เนาะจ้ะ มื้อนี้นุ้ยกะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์มจ้ะพี่น้อง ฟาร์มเฮาก็ยังคงเฮ็ดคือเก่านี่ล่ะจ้ะพี่น้อง บ่ว่าราคาควายสิขึ้นสิลงก็เลี้ยงคือเก่าจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเลี้ยงเพราะว่าฮัก เอา มื้อนี้มาบ่รอช้าจ้ะพี่น้อง มาเปิดโตเจ้าพระเอกจ้ะพี่น้อง พระเอก <laughs> พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดดูล่ะพี่น้อง พระเอกนี่อายุ 13 เดือนเด้อจ้ะพี่น้อง อายุแค่ 13 เดือน ยังเป็นควายน้อยอยู่ ตอนนี้ความสูงเพิ่นกะ 137 แล้วจ้ะพี่น้อง แม่เพิ่นกะเป็นแม่ดวงดี แม่ดวงดีนี่ แม่เพิ่นเป็นเพชรอุดร พ่อเพิ่นเป็นดาวซีพี ส่วนพ่อของเจ้าพระเอกนี่ชื่อว่าเจ้าเอกมงคลจ้ะพี่น้อง ก็เท่ากับว่าพระเอกนี่รวมถึงสามสายเลยเด้อพี่น้อง รวมมีสายปู่เบิ้มจากพ่อเพิ่นคือเอกมงคล กับสายตาเพิ่นคือดาวซีพีเนาะจ้ะ แล้วกะสายยายเพิ่นนะจ้ะ ยายเพิ่นก็เป็นเพชรอุดรจ้ะ เดี๋ยวแม่จูงโชว์จักหน่อยนะแม่ หมุนให้เพิ่นเบิ่งด้านข้างแหน่จ้ะ หมุนเพิ่นเบิ่งด้านข้างจักหน่อยจ้ะ นี่เด้อจ้ะ ด้านดากด้านท้ายเพิ่น เนี่ยจ้ะ น้องพระเอกวัย 13 เดือน ตอนนี้กะอยู่ชนัฐปภาฟาร์มควายงามเมืองขอนแก่นเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าเกิดผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งตัวจริงกะมาได้จ้ะ อยู่พิกัดปักหมุดในแผนที่มาได้เลย หรือว่าสิโทรมา 0619989593 จ้ะพี่น้อง อันนี้บรรยากาศก็จะวุ่นวายจักหน่อย เพราะว่ามีควายตัวเมียเป็นสัดเนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะ คือพระเอก รอแล้วแม่ หันหน้ามา หันหน้ามาจักหน่อย โอ้ คือหล่อแท้วะ สำหรับผู้ใดที่ถามว่าเจ้าพระเอกนี่แบ่งบ่ กะ ถ้าพี่น้องสนใจอยากเอาไปเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์กะมาเบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่านุ้ยก็มีพ่อพันธุ์อยู่แล้ว ตัวนี้พี่น้องเบิ่งเอาจ้ะ บ่อยากเว้าหลาย เดี๋ยวสิหาว่าย้องเกิน เบิ่งเอาโลดพี่น้อง หาควายแบบนี้ ควายเงินล้านบางตัวกะยังบ่เท่านี้จ้ะพี่น้อง ราคานำเข้าก็คือ 300,000 ทอน 1 บาทนะคะ ผู้ใดที่คิดว่าเขาสิไปต่อได้กะมาเบิ่งเอาจ้ะ ก็ถือว่าซื้อมาแพงอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่านุ้ยว่าควายตัวนี้จั่งใดก็เป็นควายเงินล้านจ้ะ จั่งใดก็เป็นควายเงินล้าน น้องพระเอกนี่ พี่น้องคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์ได้เด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้ว่ากัน จั่งใดก็ฝากติดตามน้องพระเอกแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ชนัฐปภาฟาร์ม ควายงามเมืองขอนแก่น มื้อนี้ก็มาแบบสดๆ จ้ะพี่น้อง บ่ได้อาบน้ำ เอาแม่ เอาเข้าคอกเลย มาแบบสดๆ ไม่ได้อาบน้ำ ไข่ตรงเด้อจ้ะพี่น้อง ตัวนี้นุ้ยคัดมาแล้วว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบ เพราะว่าถ้าบ่สมบูรณ์แบบจริงๆ นุ้ยบ่คัดมาเป็นพ่อพันธุ์จ้ะ รอแค่ความสมบูรณ์จ้ะพี่น้อง ซั้นก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องชนัฐปภาฟาร์มให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า